B331-67
331B67
มันเหมือนเขียนไว้
น้องขอดูในข้างในหน่อยมันเป็นกล่องอะไร
อันนี้ไงก็ปากเราแกะไง
ได้ เป็นกล่องยาปัดน้ำฝนอะไรเหรอ กล่องนี้ไงที่ถ้าคน นี่ไงขอเปิดเอง ตัดตรงนี้
เดี๋ยวนะจะดูมือ
หาเขียนว่าอะไรอ่ะแม่อ่านให้ฟังหน่อย
มีขี้มูกไหมน่ะ พรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหม
อันนี้ 50ฟอง
ไม่รู้
เอาน้องลบเพราะว่านี้เยอะเดี๋ยวจะเรียง
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปยังไง ไปที่นี้เดี๋ยวนะที่นี้เขียน เอ๊ ะขึ้นลูกเล่นละ
ตั้งตั้งตั้งเดี๋ยวมันล้มตั้ง
มันนี่แล้วขอพี่เจ็บ ค่ะ
นี่แม่ถ่ายวิดีโอ
ขอดู
เอาน้ำมาให้แม่กิน
เค้ก
ไม่ต้องเปรี้ยวก็ได้ลูก
นี่ชั้นวางน้ำ เอ๊ะ ขึ้นลูกก่อนจุด ขึ้นลูก ไปก่อนเอ๊ะ ค่ะ
ผ่าทิ้งดูลูก ข้างนอก
ลูกกินได้ดู
ไหนแม่ไปขาทิ้งแล้วน้องคืนเหรอ
จะไม่ได้คือน้องอมไว้
ผ่าทิ้งดูค่ะ
ก่อนที่จะไปผ่าต้องอมก่อนที่ไม่ให้มันไหลออกจากปาก อยากขึ้นลูกสิ ขึ้นลูก
1 2 3 4 5 5 10 15 20 25 30 35 40ขาดไป2ชิ้น ขาดเบอร์19กับ24อย่างละชิ้น ผิดครับ